ครับผมเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ Suzuki Carry นะครับผม ปี 12 นะครับผมคันนี้ ไม่มีแก๊สนะครับผม ครับผม รถเดิมๆนะครับผมสีเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีชนแน่นอน มีหลังคาตู้ทึบ เปิดได้2ด้านนะครับผมคันนี้ ครับ ตัว L อยู่ น็อตไม่เคยขยับนะครับผม สีคานหน้าสีเทานะครับมีสติกเกอร์อยู่ ตัว R อยู่ เดิมๆครับผมไม่มีชน พร้อมใช้งานได้เลยครับคันนี้ปี 12 นะครับผมคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ มีหลังคานะครับ เปิดได้นะครับ2ด้าน ครับ น็อตสีดำ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นิ่งปกติเลยครับผม เอาไว้ค้าขายได้เลยครับผม หลังคาเปิดได้2ด้านนะครับ คันนี้ปี 12 นะครับราคา 159,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละ 3,000 นิดๆเองนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 ขอบคุณครับ